กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะแอดมินก็จะมาในแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ วันที่ 16 เดือน 8 นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินให้ไปที่ ก็จะมี 01 02 03 59 29 25 23 91ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 13 22 83 84 นะคะ ชุดกันส่วน 3 ตัวนะคะก็จะมี 103 นะคะ 891 202 แล้วก็ 59 592 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 29 59 01 3 ตัวก็จะมี 592 103 นะคะ แล้วก็จะเป็น 84 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ เห็นไหมพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ